คบเพื่อนหรือคบพวกนะคะที่เป็นโจรเราก็เป็นโจร คบพวกติดการพนันเราก็ติดการพนัน คือ เลือกคนที่มีความรู้เลือกคนที่สามารถบอกเราได้ชี้นำเราได้นะคะ หรือเก่งกว่าเราก็ได้นะคะคบคนเก่งจะทำให้เราเก่งขึ้น
WCG Diana.
วาสนาคืออะไร อะไรคือวาสนา อะไรเรียกว่าคนนั้นมีวาสนา คนที่มีวาสนาคือ บอสลิสมาได้ที่รัก10หัวข้อ ข้อที่1ไม่ต้องร่ำรวยนะคะแต่ไม่ขัดสน ไม่ต้องมีเงินหมื่นล้านพันล้านร้อยล้านแต่มีใช้ทุกวันแล้วก็นะคะไม่ต้องขอใครเขามีความพอดีไม่ยากจนไม่ขัดสนข้อที่2นะคะที่บ้านไม่มีคนป่วยเลยมีความสุขตลอดเวลานะคะถ้าไม่ป่วยแล้วก็ที่บ้านนะคะสุขภาพดีอาหารการกินดีเราก็ไม่ต้องจับจ่ายไม่ต้องปวดหัวใจในการไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะข้อที่3พ่อแม่ลูกอยู่กันครบหน้า เพราะตอนนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดลูกต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพอย่างนี้นะคะแต่ว่ายังจะต้องหาในสิ่งที่ ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพก่อนนะคะข้อที่4นะคะข้อที่4คือ คนที่ไม่มีญาติอยู่ในคุก เพราะว่ากลุ่มนี้ มาสร้างความเดือดร้อนหัวใจ แล้วนะคะก็จะทำให้ที่บ้านนั้นรู้สึกว่าอยู่กันไม่ร่มเย็นเป็นสุขข้อที่5คือนะคะไม่มีศัตรูอาฆาต คือไม่มีใครคิดร้าย ไม่มีใครใส่ร้ายป้ายสีนะคะไม่มีใครคิดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอันนี้เรียกว่าคนมีวาสนา ข้อที่6คือในกลุ่มที่คบกันอยู่ต้องไม่มีทุรชนทุรชนคือทุจริต กับนะคะบวกคำว่านะคะคนเลวนะ ในกลุ่มเราจะต้องไม่คบ ทุรชนคนเลวนะคะ เพราะว่าคบใครได้แบบนั้นข้อที่7คือ ข้างกายจะต้องไม่มีคนเลว ข้างกายหมายถึงใครหมายถึงเพื่อน พี่น้องนะคะจะต้องไม่มีคนเลว นะคะเพราะคนเลวจะชอบพาให้คนอื่นเลวไปด้วย อย่างที่บอกนะคะคบเพื่อนหรือคบพวกนะคะที่เป็นโจรเราก็เป็นโจร คบพวกติดการพนันเราก็ติดการพนัน ข้อที่8คือเรามีกัลยาณมิตรคอยตักเตือนเมื่อทำความผิดนะคะ ถ้าไม่รักกันนะคะเขาก็ไม่ยุ่งหรอกเขาก็ไม่เตือนถูกไหมคะ ถ้าเตือนแปลว่ายังเป็นห่วงข้อที่9ทำการใดๆก็น่าเอ็นดูมีคนคอยอุปถัมภ์ ต่อไปค่ะข้อ10ค่ะให้นะคะ หาผู้รู้ค่ะผู้รู้นะคะคือผู้เก่งนะคะคือผู้มีการช่วยเหลือนะคะเลือกพวกนี้เป็นมิตรสหายคือเลือกคนที่มีความรู้เลือกคนที่สามารถบอกเราได้ชี้นำเราได้นะคะ หรือเก่งกว่าเราก็ได้นะคะคบคนเก่งจะทำให้เราเก่งขึ้นเลือกผู้รู้ผู้เก่งนะคะเป็นมิตรสหาย จะพัฒนาตัวเองของเรานั้นให้เก่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป โอเคไหมคะเอาฝากไว้ด้วยกับแนวคิดเรื่องของ10หลัก10หัวข้อนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเป็นคนที่มีวาสนาเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเชื่อหมอเลย
WCD Diamond.